มาก อันนี้นะ งงมาก ทำไมต้องมาเตรียมของตอนนี้อะปกติทำกลางวันเตรียมเช้าไม่ใช่หรอ
ก็ เราจะขายของหน้าอพาร์ตเมนต์แต่เช้า พี่ก็รู้ว่าผมร้อนเงิน พี่ไปดูกระชายในตู้เย็นให้ผมหน่อยดิ มีปะ
ใช่
ครับ
ก็ใช้หน้าตายังไงอะ
ก็ที่มันเหมือนนิ้วเล็กๆอ่ะพี่ แล้วก็มีสีน้ำตาล พี่ลองดูในช่องผักอ่ะ น่าจะมี
ไม่มีอ่ะ
อ๋อ ไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ได้ครับ เดี๋ยวผมหาเอง ลุกเถอะ เดี๋ยวปวดเข่า ขนาดมือใช่ องศาจับก็ใช่เลย
โอ้ย กระชาย ขิง ข่า ตะไคร้ ใครจะไปแยกออก หน้าตามันก็เหมือนเหมือนกันหมดนั่นแหละ มีความมีแล้วพริกหวานมีเขียว
เอ้ย พี่ไทย ซอสหกเลอะเสื้อเต็มเลยอะพี่ เช็ดให้ผมหน่อยได้ไหมอะมือผมไม่ว่าง
โอ้โห มานี่ แล้วทำไมไม่วางของก่อนแล้ว เลอะเทอะไปหมดเลยนายเนี่ย ซุ่มซ่ามชะมัด โอ้โห อืม เป็นเชฟเนี่ย มันต้องรักษาความสะอาดเข้าใจไหม
ใช่เลย จังหวะตีอกนี่ใช่แน่ๆ
สักวันจะโดนมีดบาดนิ้ว ฉันจะหัวเราะให้ อ๋อสามสี เขียวแดงเหลืองมีครบ โอ๊ยว้าย อะไรของนายเนี่ย ยังไม่ส่างใช่ไหมเนี่ย
ผมขอโทษครับพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็ดให้
ไม่ต้อง มานี่เดี๋ยวเช็ดเอง
ไม่เป็นไรครับ
เอามานี่ เฮ้ย ทำบ้าอะไรของนายเนี่ย
พี่คืนนั้น
ฉันไม่ใช่
อย่าปฏิเสธผมเลยพี่ ผมจำจูบพี่ได้ มันยังอยู่ในความทรงจำผมตลอด
ใช่ ฉันคือพี่คืนนั้น แต่ที่ฉันใส่หน้ากากไปหานายเพราะว่าฉันเป็นห่วงว่านายจะต้อง
ไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วพี่ ผมโคตรดีใจเลยอะ ยิ่งผมรู้ว่าพี่คืนนั้นเป็นพี่ไทยอะผมยิ่งโคตรดีใจเลยพี่ พี่คอยช่วยผมมาตลอด อยู่ข้างผมมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นพี่คืนนั้น หรือว่าพี่ไทย พี่ก็โคตรทำให้ผมมีความสุขเลยอะพี่ ผมรักพี่ว่ะ ผมรักพี่ ผมรักพี่ ผมรักพี่ไทย ผมรักพี่ไทยครับ ผมรักพี่ไทย ผมรักพี่ครับ ผมรักพี่ ผมรักพี่
นายอย่ารักฉันเลยที เพราะว่าฉันรักนายไม่ได้
ทำทำไมอะพี่ ไหนพี่บอกว่าอยู่กับผมแล้วมีความสุขไง มาถึงตรงนี้แล้วพี่ยังติดตรงไหนอีกอะ
ติดทุกตรง ไม่ใช่ว่ารักนายไม่ได้อย่างเดียว ฉันรักใครก็ไม่ได้ ตระกูลของฉันมีอาถรรพ์อะ แล้วไหนจะพี่ทิพย์อีก พี่ทิพย์เพิ่งเสียใจจากเรื่องพรไปและฉันก็ห้ามพรไม่ให้พรไปรักชายแต่ตอนนี้ตัวฉันเองจะมีความรักเหรอ แล้วไหนจะเรื่องงานอีก ตอนนี้ยังไม่มีอะไรประสบความสำเร็จสักอย่าง ฉันเคยบอกว่าฉันจะเลี้ยงดูพี่น้องฉันนายจำไม่ได้เหรอ แล้วนาย ก็เป็นเด็กบาร์โฮส แฟนของฉันจะเป็นเด็กบาร์โฮสไม่ได้
แต่ พี่เคยบอกว่าพี่รู้สึกดีกับผม
ฉันรู้สึกดีกับนายก็แค่ครั้งคราว เหมือนที่ลูกค้าเขามีความรู้สึกดีๆกับน้องกระต่ายน้อยไง ฉันไม่ได้คิดจริงจังแบบแฟนที
พี่ไทย ผมอาจจะโง่ทุกเรื่องในโลกใบนี้ แต่ผมไม่ได้โง่เรื่องนี้นะพี่ ผมดูออกว่าพี่รักผมอะ
ที เรื่องของฉันกับนายมันไม่ work หรอก ขอโทษนะที่ต้องพูดตรงๆ ฉันไม่อยากให้นายหวังแล้วก็ผิดหวังไปมากกว่านี้ ฉันรักนายแบบน้องชายเท่านั้นแหละ และฉันขอนะ ฉันยังอยากมีนายเป็นน้องต่อ ดังนั้นอย่าทำลายความรู้สึกที่ฉันมีให้ด้วยการที่มาบอกรักฉันแบบนี้
ก็ได้แต่แอบแอบหวังใจไว้เธอโสดหวังใจไว้เธอโสด ต้องมีสักทีต้องมีวิธีให้เธอบอกคำว่ารัก หวังใจไว้เธอโสดโปรดมองตรงนี้ ยังมีคนอยู่ทางนี้นะเธอฉันวางอยู่ แค่อยากจะเป็นแฟนให้เธอเท่านั้นเอง